แชมป์ที่นี่ครับ ปีนี้จะได้หรือไม่ต้องถามจักรา
ออกไปแล้
ออกมาจริงๆจะได้เป็นการกลับสายน้ำในเที่ยวทองน่าดูที่ว่าจันเจ้านั้นชนะมาแล้วหนึ่งเที่ยวเที่ยวนี้จะทำอะไรได้หรือไม่ในน้ำเมื่ออัครโยธินไอ้หนุ่มคาราบาวใส่เสื้อสีดำมาอยู่ในร่องน้ำสีแดงเว้ยมาดูที่ว่าจันเอ๋ยจันเจ้าใส่เสื้อสีชมพูสีสดสวยสดใสว่าวันนี้จันเจ้าจะขอก้าวขอแกงอัครโยธินได้หรือไม่สายตาจันเจ้าได้ตาได้จีโจรสยามจอมปันพายออกมาก่อนสบายแรงแซงหนี
ว
เอาละโว้ยจันเจ้าได้ทีก็พายแซงหนีขึ้นมาเลยจันเจ้าผ่านแล้ว150จันเจ้าพายหนีอัครโยธินก็พายตามต่างคนต่างบี้บี้ได้บี้ไปจำได้จำไปเอาละว่าจันเจ้าจะหนีตลอดปลอดภัยได้เลยจันเจ้าลงน้ำน้ำเงินหนีแล้ว
ได้หรือไม่ในนามของไอ้หนุ่มสองจอจันเจ้าจันเจ้าจะเจ้าจริงหรือไม่มาดูว่าในครับของอัครโยธินจะเป็นผู้ให้คำตอบว่าไอ้หนุ่มอัครโยธินครับไอ้หนุ่มเกียร์เดียวแต่ไม่เกียร์บินและก็ไม่เกียร์มัว
ไม่หนีจริงหนีจริงได้หรือไม่ในนามก็เกิดจันเหนยจันเจ้าตั้งรำได้ก่อนตันนบเปิดท้ายตันนัดก็บอกก็แต่นมเกียร์เดียวเกียร์เดียวแต่พายลึกในนามของอัครโยธินอัครโยธิน
เอา
B12 อยู่ในร่องน้ำสีแดงพายกอดคอเลยจะกอดคอได้แซงได้หรือไม่ได
เอ้าเปิดหัวเปิดท้ายไว้อัครโยธินเปิดหัวเปิดท้ายทันแล้วจันเจ้าลงน้ำเงินพายหนีด้วยพายมาแล้ว180ไปอาจันเจ้าจันเจ้าหนีจันเจ้าหนีอัครโยธินพายจี้จี้ได้จี้ไปหนีได้หนีไป
ได้หรือไม่วันนี้เจ้าเริ่มอัดแล้วเริ่มจะเริ่มแซงแล้วเริ่มจะพายแซงเริ่มจะพายแซงหรือไม่ในนามของอัครโยธินอัดตามตีขยี้ขึ้นมา
ว้าแล้วเรือดีกองทัพบกบอกว่าหนีได้หนีไปหนียาวพาจี้ไรไม่ตีตึกมาตีตึกมาตีมาจะแสกได้หรือได้จะเจ้าบอกกลัวกลัวกลัวก็พายหนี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 แล้วก็หนีพร้อมเข้าเส้นชัย ไม่รอช้า กรรมการผู้ทรงเกียรติยกธงน้ำเงินครับตัดสินเรือร่องน้ำน้ำเงินจันเอ๋ยจันเจ้าเป็นเรือชนะครับ